ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่
สวนแล้วอ่านหนังสือ มันทำให้เป็นการบำรุงบำเรอจิตใจอย่างบอกไม่ถูกทีเดียว แต่ทีนี้ค่ะ มาอยู่ในความร้อนปุ๊บเนี่ยนี่มีเพื่อนคู่ใจคือน้ำมะพร้าว นิดนึงนะคะ มันชื่นใจจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยคุณผู้ชมทราบใช่ไหมคะว่ามันมีบทบาทในความเป็นผู้หญิง ก็ตรงที่มีความเชื่อที่บอกว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยเมื่อผู้หญิงมีรอบเดือนแล้วควรจะดื่ม หรือบางคนบอกว่าไม่ควรดื่ม นั่นสิคะ น้ำมะพร้าวมีบทบาทอย่างไรกับรอบเดือนของผู้หญิง เป็นความเชื่อหรือเป็นความลวงกันแน่ เดี๋ยวกลับมาเจอคำตอบกันค่ะ
Did you know คุณรู้
น้ำมะพร้าวนั้นนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องดื่มธรรมชาติที่มีความบริสุทธิ์ อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินหลายชนิด เป็นเครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่น โดยเฉพาะการสูญเสียเหงื่อจากการออกกำลังกาย แถมยังทำให้ผิวพรรณสดใสอีกด้วยค่ะ แม้ผู้หญิงหลายคนจะชื่นชอบการดื่มน้ำมะพร้าว แต่ก็อาจรู้สึกไม่แน่ใจ หรือลังเลที่จะดื่มในช่วงที่มีรอบเดือน เพราะกลัวว่าจะทำให้รอบเดือนผิดปกติ มามากหรือมาน้อยไป หรือจะเกิดอาการปวดท้องรุนแรง คำถามก็คือ จริงหรือเปล่าคะว่า ห้ามดื่มน้ำมะพร้าวตอนมีรอบเดือน เมื่อพูดถึงรอบเดือนของผู้หญิงนะคะ เราจะต้องพูดถึงฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอสโตรเจนค่ะ เป็นฮอร์โมนของเพศหญิงที่ผลิตมาจากรังไข่ ซึ่งบางคนก็จะมีมากหรือว่ามีน้อย ขึ้นอยู่กับว่าอายุ ขึ้นอยู่กับว่าธรรมชาติให้มาอย่างไร แล้วก็รวมถึงอาหารด้วย ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามาดูกันนะคะว่าแล้วในน้ำมะพร้าวเนี่ยมันมีอะไรคะ ในน้ำมะพร้าวจะมีสารที่ชื่อว่าไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งมีโครงสร้างและการออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเพศหญิงหรือเอสโตรเจน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบข้างเคียง หรือไปปรับสมดุลของระดับฮอร์โมนนี้ในร่างกายของเราได้ ตามปกติแล้วนะคะ การมีปริมาณเอสโตรเจนมากเกินไป ไม่ว่าจะมาจากการที่ร่างกายผลิตขึ้นมาก็ดี จากการทานยาเอสโตรเจนก็ดี หรือแม้แต่จากอาหารที่เราทานเข้าไป ก็ล้วนก่อให้เกิดผลข้างเคียงได้ค่ะ อย่างเช่น จะทำให้รอบเดือนมากระปิดกระปอย รอบเดือนขาด มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน หรือท้องอืดได้ นอกจากนี้นะคะ น้ำมะพร้าวยังมีสารออกซิโตซิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้มดลูกบีบรัดตัว ในกรณีที่กล้ามเนื้อมีการบีบรัดมากอยู่แล้ว ก็อาจจะทำให้ยิ่งปวดรอบเดือนมากขึ้น หรือรอบเดือนอาจจะหยุดในบางรายก็ได้ค่ะ และถึงแม้ว่าน้ำมะพร้าวอาจจะมีผลเสียต่อหญิงวัยเจริญพันธุ์ แต่สำหรับสตรีวัยหมดรอบเดือน หรือวัยทองนะคะ เชื่อว่าน้ำมะพร้าวกลับจะไปช่วยเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ค่ะ Did you know ไม่ได้บอกว่าห้ามทานน้ำมะพร้าวนะคะ แต่ว่า Did you know แล้วก็นิ่มเนี่ยเอาความรู้และความเข้าใจมาฝากค่ะ เพราะว่าเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้เนี่ยร่างกายของแต่ละคนเนี่ยจะตอบสนองไม่เหมือนกัน ผู้หญิงบางคนนะคะ มีรอบเดือนดื่มน้ำมะพร้าวก็ไม่เป็นไร แต่บางคนก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเมื่อมีรอบเดือนดื่มน้ำมะพร้าวแล้วทำไมเราถึงปวดท้อง มันก็มีคำอธิบายของมันอยู่ เอาละค่ะ เวลาของเราในวันนี้หมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมติดตามพวกเราต่อได้ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็อีเมล แต่ข่าวดีค่ะ คุณผู้ชมที่อยากจะติดตามพวกเรานะคะ ให้หนำใจยาว 30 นาทีเนี่ย เร็วๆนี้นะคะกำลังจะมี Did You Know Show มาทางช่อง SD3 ค่ะ ติดตามกันได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
Did you know?